มาอัปเดตเรื่องของนานาไรบีนากันบ้างนะครับล่าสุดเพจเจ๊มอย108นะครับได้โพสต์ว่าผู้เสียหายจากเคสของนานาเนี่ยได้หอบหลักฐานไปพบตำรวจแล้วส่วนจะออกหมายจับหรือไม่เนี่ยต้องรอวันพุธหน้าหลังจากที่เจนนี่เนี่ยได้เข้าพบตำรวจแล้วเพื่อนๆผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่รอคุยกับนานาแล้วหอบหลักฐานเข้ายื่นที่สน.เหมือนกันรอคุยมานานแล้วตอนนี้เนี่ยหมดเวลาคุยแล้วจะออกหมายจับหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องรอวันพุธหน้าและทางเพจนะครับก็ยังได้โพสต์อีกว่ากูรอนานๆก็อาจบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไปก่อนอะไรมันจะสายเกินไป ซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับว่าตามใจผัวเป็นเหตุเขาให้เวลามาเป็นปีๆแล้วแต่เงียบเฉยไม่ไปบรรเทาทุกข์เจ้าหนี้ก็เลยทวงตามสภาพแต่นางก็กันสามีออกจากเรื่องนี้อยู่นะสำหรับงานนี้นะครับแอดเชื่อว่านานาเนี่ยน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมาเกิดเรื่องถึงจุดนี้นะครับที่แบบเรื่องถึงกระบวนการกฎหมายอันนี้เพราะว่าพี่นานาก็เคยคุยแล้วเนอะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับต้องมาลุ้นกันนะครับในวันพุธหน้าเนี่ยว่าหมายเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับตอนนี้ก็ลุ้นกันนะครับว่าทางด้านเพื่อนๆเนี่ยก็เดินเรื่องแบบจริงจังเลยแต่ก็น่าจริงจังแหละเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะโดนไปเยอะไงแล้วคราวนี้ความเจ็บปวดมันก็สะสมมานานเพราะว่าคนภายในอาจจะไม่ได้คุยกันนะครับยังไงเรื่องนี้เราชาวเน็ตเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าเรื่องนี้จะแก้ไขยังไงจะหันมาคุยกันไหมหรือปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายขั้นสูงสุดครับมาต่อกันที่1ข่าวเลยครับเรียกได้ว่าขายของกันทุกวันเลยนะครับสำหรับนานาไลบีน่านะครับที่ว่าตอนนี้เนี่ยเดินสายไลฟ์สดเลยนะครับเพื่อหาเงินเนี่ยมาใช้เพื่อนๆแล้วก็ล่าสุดนะครับพี่นานาเนี่ยก็ได้ไปไลฟ์กับพี่ธัญญาแล้วก็พี่เป๊กนะครับโดยในโซเชียลเนี่ยก็ได้แชร์โมเมนต์นะครับในขณะที่พี่นานาเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่พี่ธัญญาเนี่ยก็เข้าไปสวมกอดนะครับให้กำลังใจนานาอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่วันนะครับก็มีกลุ่มเพื่อนของนานาเนี่ยที่เป็นคู่กรณีนะครับปมเรื่องเงินก็คือไฮโซข้าวโพดนั่นเองครับที่มาไลฟ์ขายของที่บ้านพี่เป๊กด้วยโดยมีบางช่วงบางตอนนะครับพี่เป๊กเนี่ยก็แซวข้าวโพดว่าเรื่องหนี้สินเป็นไงทำเอาไฮโซข้าวโพดเนี่ยกรี๊ดลั่นนะครับแล้วก็บอกว่าทำไมหยาบคายแบบนี้แล้วซึ่งฮาน่าเนี่ยก็ช่วยบอกว่าพ่อพูดผิดเขาไม่ได้เป็นหนี้ใครก่อนที่ข้าวโพดเนี่ยจะรีบตอบว่าอ๋อมีหนี้บัตรเครดิตหนี้ค่ารถหนี้ค่าเทอมลูกจริงๆอ่ะเป็นคนมีหนี้เยอะเอานะมาขายของพี่เป๊กก็แซวเรื่องนี้ให้นะครับก็ไฮโซข้าวโพดเนี่ยก็เป็นหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายนะหนึ่งคนก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับเพราะว่าด้านพี่ข้าวโพดเนี่ยก็น่าจะรออยู่ว่าทางนั้นจะเคลียร์ยังไงนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้พี่นานาเคลียร์กันลงตัวเถอะอย่าให้ถึงกฎหมายกันแบบจริงจังเลยนะครับ